ขอต้อนรับเข้าสู่ Data ศาสตร์ พอดแคสต์ เจาะลึกทุกศาสตร์ของ Data ทุกโอกาสและความเป็นไปได้ที่ Data ทำให้คุณได้ โดย TrueAnalytics จาก True Digital Group สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Data ศาสตร์ พอดแคสต์ซีรีส์ใหม่ล่าสุดจาก True Digital ที่จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกทุกศาสตร์ของ Data โดยทีม TrueAnalytics จาก True Digital Group ที่จะมาแชร์ทุกโอกาสทุกความเป็นไปได้ที่ Data เท่านั้นที่ทำให้คุณได้ค่ะ ดิฉันเพ็ญศศิธรจำปาพันธ์หรือนุ่นนะคะ จาก True Digital Group รับหน้าที่เป็น host ของ Data ศาสตร์ ซึ่งสำหรับ อี พี นี้นะคะ เราจะมาพูดคุยกันกับทีม TrueAnalytics ว่า Data จะช่วยให้เราเข้าใจลูกค้าแบบรอบด้าน แบบ สามร้อยหกสิบ องศาได้อย่างไร ซึ่งในวันนี้ค่ะ เราจะมาเจาะลึกศาสตร์ของ Data ในมุมที่เกี่ยวกับ Customer หรือที่เราเรียกกันว่าลูกค้าให้มากขึ้นค่ะ Guest ของเราในวันนี้นะคะ เช่นเคยมาจากทีม TrueAnalytics โดย True Digital Group ทั้งสองท่านเลยนะคะวันนี้ คุณตาลครดีวรรณพนม Analytics Sale Lead และคุณแพรว แพรวพันธ์ศิริยุทธ์ Analytics Solutions Manager ที่จะมาร่วมพูดคุยกับเราในหัวข้อ How to understand your customer better Building a Customer สามร้อยหกสิบ Segmentation รู้จักลูกค้าดีขึ้น ผ่านการใช้เครื่องมือ Telco Analytics และสร้าง Customer Profile ได้อย่างง่ายดาย วันนี้ทั้งสองท่านอยู่กับเราแล้วนะคะ สวัสดีทั้งคุณตาลและคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ รบกวนทั้งคุณตาลและคุณแพรวช่วยแนะนำตัวก่อนเลยนะคะ ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ TrueAnalytics นะคะ เริ่มที่คุณตาลเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตาลนะคะ ชื่อคาราดีวรรณพนมนะคะ ตอนนี้ก็ดำรงตำแหน่งเป็น Analytics Sales Lead นะคะ ก็หน้าที่หลักๆตอนนี้เลยนะคะ ก็เป็นหน้าด่านที่คุยกับลูกค้าค่ะ แล้วก็ดูภาพรวมของทางทีมเซลล์นะคะ ตาลได้มีโอกาสได้เข้าถึงความต้องการของลูกค้าตั้งแต่ขนาด เอส เอ็ม บี นะคะ ไปถึงในฝั่งของ Enterprise เลยนะคะ ก็ปกติแล้วเวลาออกไปเจอลูกค้าเนี่ย ก็จะได้มีโอกาสคุยกับลูกค้า เจอโจทย์ที่หลากหลายนะคะ แล้วก็วันนี้ค่ะจะมาแชร์โจทย์ที่น่าสนใจและคิดว่าเป็นประโยชน์กับทุกคนในวันนี้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ เชิญคุณแพรวค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรวนะคะ แพรวพรรณ ศิริยุทธ์ค่ะ ตอนนี้ดำรงตำแหน่ง Analytics Solution Manager นะคะ แล้วก็ทำหน้าที่เป็น Pre-sale ซึ่งจะคอย support ทีมเซลล์ในการคิด Solution ในเชิงลึกให้กับลูกค้าค่ะ ทำให้เวลาทีมเซลล์คุยกับลูกค้าก็จะได้ความแปลกใหม่ของแนวทางในการแก้ไขปัญหา หรือว่าตอบโจทย์ให้ทั้งถูกใจและถูกต้องในขณะเดียวกันค่ะ คิดว่าหากวันนี้มีเวลามากพอทั้งพี่ตาลและแพรวอาจจะได้แชร์ use case เผื่อผู้ฟังนำไปปรับใช้กับธุรกิจตัวเองได้ด้วยค่ะ
เรียกได้ว่าทั้งสองท่านเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวมาแชร์ให้คุณผู้ฟัง Data ศาสตร์เยอะมากเลยทีเดียวสำหรับวันนี้ที่เกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจลูกค้า คุณตาลเองก็เป็นกูรูนะคะ เป็นคนที่ได้สัมผัสประสบการณ์ตรงในการคุยกับลูกค้า รับโจทย์ รับ feedback จากลูกค้าโดยตรงเลยนะคะ ในขณะเดียวกันคุณแพรวเองก็เป็นผู้ที่ใช้ข้อมูลของ Telco เพื่อสร้าง Customer Profile และที่สำคัญ topic ในวันนี้นะคะ ก็อาจจะช่วยให้ คุณผู้ฟังหลายท่านได้ข้อมูลเพื่อเริ่มต้นในการเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าตัวเองว่าควรเริ่มต้นจากตรงไหนดี จากมุมมองของทั้งสองท่านนะคะ ที่คลุกคลีกับ Big Data ที่จะมาแชร์ประสบการณ์ตรงจากลูกค้านะคะ ที่ทีม TrueAnalytics เองมีประสบการณ์จากหลายๆ Industry วันนี้เรียกได้ว่าน่าตื่นเต้นมากเลยค่ะ ก่อนอื่นค่ะ อยากถามก่อนว่า Customer ค่ะ เราจะทราบได้อย่างไรคะว่าคนนี้ใช่ลูกค้าของเราหรือไม่ เริ่มที่คุณแพรวก่อนนะคะ ในฐานะที่ได้คลุกคลีกับ Customer Insight มาค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ เอ่อ ทุกคนอาจจะมีคำถามว่า อยากรู้ว่าลูกค้าคนไหนคือลูกค้าที่แท้ของเรา คนไหน คือลูกค้าของเราหน้าตาเป็นอย่างไรอะค่ะ
ค่ะ
ซึ่งแพรวเองอยากจะให้ทุกคนมองในอีกมุมมองหนึ่งก่อนค่ะ ว่าก่อนจะตั้งโจทย์ โจทย์เนี้ย เราอยากจะรู้ได้อย่างไรว่าใครคือลูกค้าเรานั้นเนี่ยค่ะ เราอาจจะเริ่มที่ตัวเราเองก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ
สมมุติว่าตัวเองเป็นลูกค้าและมีสินค้าของเราขายอยู่ ในแง่มุมของลูกค้าเราอาจจะมองสินค้าของเราเป็นอย่างไร คิดเห็นอย่างไร แล้วถ้าสมมุติว่าเราชอบสินค้านั้น การตัดสินใจในการจะซื้อสินค้า ก็ลองมองย้อนกลับไปว่าเรามีพฤติกรรมอะไรก่อนที่จะเป็นปัจจัยในการที่ตัดสินใจซื้อสินค้าชิ้นนั้นค่ะ
อือฮึ
เราอาจจะใช้วิธีนี้ก่อนในการหาคนที่คิดเหมือนเรา ใช้ตรรกะและเหตุผลเดียวกับเราในการซื้อสินค้า แต่วิธีเนี้ยอาจจะใช้ได้ในระยะเวลาหนึ่งในการสร้าง customer journey นะคะ เพราะว่าตัวเราเองก็อาจจะมี bias กับสินค้าของเรา ซึ่งในอดีตก็เคยเกิดขึ้นกับบริษัทที่รับจัดทำ survey หรือการวิเคราะห์พฤติกรรมของกลุ่มลูกค้าค่ะ ทำ report ออกมาไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณหรือเชิงคุณภาพเองก็ตามเนี่ยค่ะ มันจะเกิดความ bias อยู่บ้างอยู่แล้ว แต่สิ่งหนึ่งที่แพรวค้นพบเลยเรื่องของความ accuracy ของข้อมูลค่ะ หากจะให้ยกตัวอย่างก็อยากให้ทุกคนลองคิดนะคะว่าเมื่ออาทิตย์ที่แล้วถ้าแพรวถามไม่ว่าจะคุณนุ่นเองก็ตามหรือว่าพี่ตาลเองก็ตามเนี่ยค่ะว่าอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยเข้า Facebook หรือ Instagram ไปทั้งหมดกี่รอบ บางท่านอาจจะอนุมานเอาก็ได้ค่ะว่า
อือ
สิบ ครั้งหรือ ยี่สิบ ครั้งเราก็ไม่สามารถจะสามารถบอกเป็นจำนวนที่แน่ชัดได้ แต่ที่จริงแล้วอะค่ะ คือ สิบ ครั้งหรือ ยี่สิบ ครั้งเนี่ยอาจจะเป็นแค่ค่าเฉลี่ยต่อวันไม่ใช่ทั้งสัปดาห์อย่างที่แพรวถามไปก็ได้ค่ะ
ค่ะ
แพรวก็เลยค้นพบว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยที่เราจะไม่สามารถโกหกได้เลยก็คือ Data ค่ะ ซึ่งตรงนี้เองอะค่ะ Telco Data ก็มีเข้ามามีบทบาทมากขึ้น เพราะปัจจุบันเองนะคะ ก็เราก็ไม่ได้มีเฉพาะปัจจัยสี่แล้วเนาะ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคเงี้ยค่ะ เราก็จะมีปัจจัยที่ห้าและหกเข้ามานะคะ ก็คือโทรศัพท์มือถือแล้วก็แบตสำรอง ซึ่งตรงเนี้ยค่ะ เราจะเห็นจากพฤติกรรมของลูกค้าของเราเองเช่นกันนะคะ ว่าเทรนด์ในการใช้โทรศัพท์มือถือเนี่ยมีมากขึ้น ก่อนหน้านี้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วอัตราคนที่ครอบครองสมาร์ทโฟนก็ยังน้อยปัจจุบันนะคะ งั้นแสดงว่าคนเนี่ยมีการเข้าถึงโทรศัพท์มือถือมากขึ้น เอ่อ ใช้สมาร์ทโฟนมากขึ้น ฉะนั้นโทรศัพท์มือถือเนี่ยแทบจะเรียกได้ว่าเป็นสิ่งที่ติดตัวกับผู้ใช้ตลอดเวลา ตรงนี้เองแหละค่ะที่ Telco Communication Company หรือว่าบริษัทที่ให้บริการ เอ่อ ด้านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือเนี่ยค่ะ เล็งเห็นถึงความสำคัญของ Data เพราะเราได้เรียนรู้พฤติกรรมของคนที่ใช้โทรศัพท์จริงๆ ไม่ว่าจะใช้อินเทอร์เน็ต เอ่อ ก็ตามนะคะ เราก็สามารถวิเคราะห์ได้เช่นเดียวกันค่ะ ฉะนั้นข้อได้เปรียบเลยก็คือความแม่นยำของข้อมูลที่อย่างน้อยคือมันไม่โกหก แล้วก็มันก็ซื่อตรงค่ะ เราก็ไม่ได้พึ่งคนที่มาให้สัมภาษณ์นะคะว่า เอ่อ ว่าให้เขานึกเนี่ย อาทิตย์ที่แล้ว เอ่อ ไปที่นี่กี่ครั้ง หรือว่าเข้าเว็บไซต์อันนี้กี่รอบ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่ง Data ตรงเนี้ย เอ่อ มันจะบอกเราอย่างตรงไปตรงมาค่ะ ว่าตอนเนี้ยพฤติกรรมผู้บริโภคเป็นอย่างไร ซึ่งอันนี้ต้องขอ disclaimer กับผู้ฟังไว้ก่อนเลยนะคะ ข้อมูลต่างๆเหล่านี้ที่เรานำมาใช้ ทางเราได้มีการขอ consent หรือว่าขอความยินยอมจากการใช้ข้อมูลของลูกค้าเนี่ยค่ะ แล้วเราก็มี เอ่อ การปกป้องความปลอดภัยของข้อมูลลูกค้าด้วยตามกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลหรือ พี ดี พี เอ ด้วยนะคะ เอ่อ อันนี้เป็นแค่พื้นฐานของเรื่องราวทั้งหมดค่ะ ซึ่งจริงๆแล้ว Insight จาก Big Data ตรงนี้เราก็สามารถนำไปใช้ให้เกิดประโยชน์ได้อีกมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ไม่เพียงแต่วิเคราะห์พฤติกรรมเท่านั้น แต่มันยังสะท้อนอะไรได้หลายๆอย่างเช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ ถ้าเริ่มต้นด้วย Insight Data อืม ในมือเราก่อนก็ได้ค่ะ ตามที่คำถามที่คุณนุ่นถามแพรวนะคะว่า อ่า ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยอยากจะรู้ลูกค้าเป็นอย่างไร ถ้า เอ่อ ในมือของเราเนี่ยมีลูกค้ากลุ่มกลุ่มหนึ่งอยู่แล้วเนี่ยค่ะ ก็จะแนะนำว่าให้ look alike เอาก็ได้ค่ะ ถ้าหากว่าเรามอง เอ่อ พฤติกรรมผู้บริโภคที่เป็นกลุ่ม target ของเราจากพฤติกรรมตัวเราเองแล้วเนี่ยค่ะ เราก็อาจจะมอง look alike ในอีกมุมมองหนึ่งก็ได้ ก็คือเรามองจากพฤติกรรมลูกค้าที่เคยซื้อของเราไปแล้วค่ะ
ค่ะ
ยกตัวอย่างเช่น เอ่อ แพรวขอยกตัวอย่างเป็นคุณนุ่นละกันค่ะ ขายยาสีฟันที่ช่วยเรื่องฟันขาว อาจจะมีราคาที่สูงกว่ายาสีฟันยี่ห้ออื่นๆทั่วไป เพราะว่าเป็นแบบว่า
ค่ะ
เอ่อ คุณภาพแบบพรีเมียม ราคาก็พรีเมียมเงี้ยค่ะ
อือฮึ
แต่ว่าคุณภาพของยาสีฟันเนี่ยเต็มเปี่ยมเต็มหลอดเลยค่ะ คุณนุ่นมั่นใจในคุณภาพของยาสีฟันของคุณนุ่นมากๆเลย
ค่ะ
แต่คุณนุ่นสังเกตได้ว่าเวลาลูกค้าที่มาซื้อเนี่ย ส่วนมากก็จะเป็นลูกค้าผู้หญิงอายุราวๆประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปี ส่วนมากจะซื้อจำนวนไม่มากเพียงแค่ หนึ่งถึงสอง ชิ้นต่อครั้ง แต่เมื่อไหร่ที่คุณนุ่นจัดโปรโมชั่นช่วงสิ้นเดือน จะสามารถขายได้ดีเป็นพิเศษในกลุ่มลูกค้าผู้หญิงกลุ่มนี้เช่นเดียวกันค่ะ จาก หนึ่งถึงสอง ชิ้นกลายเป็น สี่ถึงห้า ชิ้น และเมื่อดูประวัติการซื้อก็พบว่ามักจะซื้อพร้อมกับชาหรือกาแฟสำเร็จรูปเช่นเดียวกัน ด้วยข้อมูลเหล่านี้แหละค่ะที่ทำให้เราเรียนรู้พฤติกรรมของคนที่เคยซื้อเคยใช้สินค้าเรา โดยเฉพาะลูกค้าประจำยิ่งต้องสังเกตพฤติกรรมของลูกค้าเลยนะคะ และเราก็มองหาคนที่มีความต้องการแบบนี้เช่นเดียวกันลูกค้าที่เคยมาซื้อของของเราเนี่ย เพื่อที่จะสามารถเจาะกลุ่มลูกค้าได้อย่างแม่นยำ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงที่ชอบดื่มชากาแฟเหมือนกัน อายุ ยี่สิบถึงสามสิบห้า ปีเหมือนกัน มีรายได้ปานกลางถึงสูง เพราะว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นเกรดพรีเมียม
ค่ะ
แต่ก็เป็นคนที่ชอบมองหาส่วนลดของสินค้า เป็นคนที่
อืม
ชอบเรื่องของความคุ้มค่า ถ้ามีโปรโมชั่น ถ้ามีคูปองออกมาเนี่ย โอ้โฮ ขายได้ดีขึ้นมากๆแน่นอนค่ะ
อือฮึค่ะ
แพรเชื่อว่ายังมีกลุ่มคนเหล่านี้แหละค่ะที่มีพฤติกรรมคล้ายคลึงกับลูกค้าของเรา แค่เนี้ยเราก็สามารถเจาะกลุ่มเป้าหมายได้อย่างถูกต้องและแม่นยำได้จากข้อมูลที่เรามีอยู่แล้วก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าข้อมูลฐานลูกค้ายังมีไม่มากพอในการเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าเราเนี่ยอาจจะมองหาข้อมูลทางเลือกเพื่อเป็นข้อมูลนำมาประกอบก็ได้ค่ะ
อืมค่ะนี้คุณตาลมีมุมมองเสริมไหมคะเรื่องนี้
ค่ะ ก็จริงๆเห็นด้วยกับคุณแพรวเลยนะคะ ตามมองว่า Data เนี่ยค่ะ จากที่ทาง True เนี่ยมีเนี่ย ซึ่งไม่ว่าจะเป็นพฤติกรรมนะคะ หรือว่าตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ของประชากรนะคะ เราสามารถที่จะนำ Data เหล่านี้ไปเสริม หรือว่า enrich ให้องค์กรได้นะคะ เกือบทุกองค์กรเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอสังหาริมทรัพย์นะคะ ในการที่จะช่วยการหาพื้นที่เปิดโครงการใหม่ๆนะคะ หรือว่าอาจจะเป็น สำหรับแบงค์นะคะ ก็จะเป็นการหาลูกค้าที่มีความสนใจในการลงทุน หรือว่าสมัคร credit card นอกจากนี้ค่ะ ก็ถ้าเป็นร้านค้าปลีกนะคะ หรือว่าห้างสรรพสินค้าเนี่ย ก็สามารถนำ Data ไปเสริม Data ที่มีอยู่แล้วในการเข้าถึงลูกค้า แล้วก็เข้าใจถึงการตลาดเพิ่มยอดขายได้มากขึ้นค่ะ ซึ่งต้องขอย้ำเลยนะคะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเนี่ยของการนำ Data ไปใช้งานก็คือเพื่อตอบสนองความต้องการของลูกค้าให้ดียิ่งขึ้นนะคะ แม่นยำขึ้นเพื่อให้ลูกค้าเองเนี่ยได้รับบริการหรือผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เรานำเสนอตรงกับความต้องการของเขาแล้วก็ไลฟ์สไตล์ของเขาจริงๆอะค่ะ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าอย่างที่คุณแพรวบอกนะคะว่าปัจจัยสี่อาจจะไม่เพียงพอในการใช้ชีวิตอีกต่อไปโดยเฉพาะมือถือที่ทุกคนก็มีมือถือติดตัวอยู่ตลอดพอดแคสต์นี้เผลอๆก็อาจจะมีจำนวนคนไม่น้อยที่ฟังจากมือถือเช่นเดียวกันนะคะทีนี้แล้วเราจะรู้ได้ยังไงดีกว่าว่าลูกค้าของเราอยู่ที่ไหนจากการที่เราเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าที่เคยซื้อของเราหรือแค่สนใจสินค้าของเราก็ตามในมุมของ Customer Profile ค่ะเราจะวิเคราะห์จากตรงไหนได้บ้างนะคะในมุมของ TrueAnalytics ค่ะ
เอ่อเราสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของลูกค้าของเราได้หลาย ๆ มุมนะคะ
ค่ะ
เอ่อจากฝั่งของ TrueAnalytics เองอะค่ะเราวิเคราะห์พฤติกรรมผู้บริโภคค่ะผ่านการใช้แอปพลิเคชันหรือการเข้าเว็บไซต์ต่างๆประกอบกับพฤติกรรมการโทรหรือการเดินทางทำให้เราเรียนรู้ค่ะว่ากลุ่มคนแบบไหนมีพฤติกรรมอย่างไรค่ะแต่ข้อมูลลูกค้าของเราอะค่ะทางทีมเราเองก็ไม่สามารถระบุตัวตนได้นะคะเพื่อเป็นการปกป้องข้อมูลส่วนบุคคลตาม พี ดี พี เอ สิ่งที่เรานำมาวิเคราะห์ได้จะเป็นเพียงแค่พฤติกรรมเท่านั้นน่ะค่ะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราจะเห็นข้อมูลในมุมในมุมกว้างค่ะ แต่ว่าแม่นยำ เพราะว่ากลุ่มลูกค้าของเราเนี่ยมีมากกว่า สามสิบ ล้านคนเลย ฉะนั้นเราสามารถพูดได้ค่ะว่าข้อมูลของเราที่มีเนี่ยค่ะคือ Big Data จริงๆ ทางพี่ตาลเองอาจจะมี use case ที่น่าสนใจเวลาลูกค้าต้องการเจาะกลุ่มเป้าหมายโดยเฉพาะเอ่อจะต้องมีโจทย์อย่างไรบ้างนะคะพี่ตาล
ค่ะ ก็ถ้าให้ตาลยกตัวอย่างนะคะ ก็อาจจะเป็น เอ่อ ลูกค้าแล้วกันค่ะ ในกลุ่มของยานยนต์นะคะ ก็ เอ่อ ก็โจทย์ก็คือต้องการที่จะเจาะกลุ่มเป้าหมายนะคะ ที่สนใจแล้วก็กำลังที่อยากจะซื้อรถยนต์นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ เอ่อ สามารถที่จะทำอย่างไรได้บ้างคะ ว่าจะทราบกลุ่มคนคนนี้ได้ แล้วกลุ่มไหนที่กำลังสนใจอะค่ะ ที่จะซื้อรถยนต์ยี่ห้อนี้อะค่ะ
เคสนี้เป็นเคสที่น่าสนใจค่ะ เพราะว่าเป็นการรวมเครื่องมือของทีมเราหลาย ๆ อย่างเข้าด้วยกัน ปัจจัยในการที่เราจะสามารถระบุกลุ่มคนได้ว่ากลุ่มไหนที่กำลังสนใจเรื่องใดเรื่องหนึ่งอยู่เนี่ยค่ะ ด้วยโจทย์ที่พี่ตาลให้มาค่ะ คือต้องการระบุคนที่สนใจจะซื้อรถยนต์ สิ่งที่ทีมเราทำเลยนะคะ ก็คือเราต้องคิดในมุมมองของคนที่อยากซื้อรถยนต์ก่อนค่ะ ว่าสมมุติว่าเรากำลังมองหาอยู่ว่าจะซื้อรถยนต์ยี่ห้อไหนดี
อือฮึ
เราจะทำอย่างไรเป็นอย่างแรกคะ คุณนุ่นลองพอจะเดาได้ไหมคะว่าถ้าคุณนุ่นต้องการจะซื้อรถยนต์ยี่ห้อหนึ่งคันหนึ่งเนี่ยค่ะ
อือฮึ
คุณนุ่นจะทำอย่างไรเป็นสิ่งแรกค่ะ
ก็ถ้าจะซื้อรถเนาะ ถ้าอยู่บ้านก่อนอาจจะเข้าไปในเว็บไซต์ หรือว่าถ้ามีเวลาก็อาจจะเข้าไปที่โชว์รูมไปดูรถของจริงค่ะ
ซึ่งต้องบอกว่าเป็น เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะ ก็คือ เอ่อ ส่วนมากนะคะ คนที่สนใจจะซื้อรถยนต์เนี่ย จะเข้าไปศึกษาหาข้อมูลผ่านเว็บไซต์ก่อน
อือฮึ
แต่ว่านั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของปัจจัยที่เราได้วางเอาไว้ค่ะ สิ่งที่สำคัญเลย
ค่ะ
คือเราต้องระวังเลยนะคะ คือการซื้อรถยนต์เนี่ย คือการใช้จำนวนเงินที่เยอะมากจำนวนหนึ่งเลยนะคะ
ค่ะ
ฉะนั้นเราไม่สามารถใช้วิธีเดียวกับการเจาะกลุ่มคนที่ซื้อของชิ้นเล็ก ๆ หรือคนที่ซื้อของใช้ทั่วไปเวลาซื้อของเข้าบ้านได้ เราจะต้องมองในหลาย ๆ มุมอย่างที่หัวข้อเราวันนี้เลยค่ะ คือ สามร้อยหกสิบ องศากันไปเลย อย่างแรกเลยนะคะ
อือฮึ
ในการที่เราจะวิเคราะห์ก่อนเลยว่าคนที่สนใจจะซื้อรถยนต์เนี่ยเขาทำอะไร ช่วงนั้นนะคะ อันนี้ต้องบอกเลยว่า use case เนี่ยโชคดีมากค่ะ ที่เป็นช่วงที่เราได้ทำงานกับลูกค้า ช่วงที่มีมอเตอร์โชว์พอดีเลย
ค่ะ
เราก็เลยเริ่มจากจุดนี้ค่ะ เรา connect the dot เลย ก็คือเจาะกลุ่มคนที่ไปมอเตอร์โชว์ก่อน หลังจากนั้นกลุ่มคนที่ไปมอเตอร์โชว์เนี่ย มีการโทรไปหาศูนย์จำหน่ายรถยนต์ยี่ห้อใดก็ตาม ตรงเนี้ยเราก็จะทดคะแนนค่ะ คือเราบวกคะแนนไว้ก่อนค่ะก็คือการบวกคะแนนในที่เนี้ยคือเหมือนกับว่าเราทดไว้ในใจค่ะ
อือฮึ
ว่ากลุ่มลูกค้ากลุ่มนี้แหละที่มีโอกาสเป็นคนที่กำลังมองหาซื้อรถยนต์ แต่ถ้ามีการเข้าเว็บไซต์เกี่ยวกับการรีวิวรถยนต์อีกเนี่ย
อืม ค่ะ
อ่านบทความออนไลน์เกี่ยวกับรถยนต์ สุดท้ายมีการเดินทางไปที่ศูนย์รถยนต์ เราเองก็สามารถอนุมานได้ค่ะว่ากลุ่มคนเหล่านี้มีความสนใจที่จะซื้อรถยนต์ค่ะ ไม่เพียงแต่เราจะมองในมุมมองรอบด้านเท่านั้นนะคะ เรายังมองไปถึงว่าเขาได้เปรียบเทียบระหว่างรถยนต์สองยี่ห้อหรือไม่ด้วยค่ะ นี่คือพลังของ Data นะคะ ก่อนหน้านั้นถ้าเป็นเมื่อก่อนค่ะ ในมุมคนจำหน่ายสินค้าอาจจะมองได้แค่มุมมองณเวลาที่ลูกค้าตัดสินใจซื้อสินค้าของเราแล้ว
อือฮึ
แต่ถ้าเราสามารถรู้ได้ก่อนว่าก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจซื้อสินค้าเนี่ย เขาได้เปรียบเทียบของเรากับคู่แข่งเจ้าไหน หรือเขาใช้ระยะเวลานั้นเท่าไหร่กว่าจะตัดสินใจซื้อสินค้าของเรา มันก็จะได้เปรียบมากกว่าในมุมมองของการพัฒนาสินค้า แล้วก็พัฒนาเรื่องของการตลาดนั่นเองค่ะ
ค่ะ
ตรงเนี้ยเราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันใน ใน part ของ เอ่อ ทีมของ True Analytics นะคะ
ค่ะ แล้วการวิเคราะห์เชิงลึกแบบนี้ค่ะ นอกจากเรื่องของการซื้อรถยนต์แล้วเนี่ย อาจจะเหมาะกับธุรกิจประเภทไหนเป็นพิเศษไหมคะคุณตาล
ค่ะ การวิเคราะห์เชิงลึกนะคะ จริงๆก็คือครอบคลุมนะคะสำหรับธุรกิจเกือบทุกประเภทเลยนะคะ เบื้องต้นก็จะเริ่มจากธุรกิจที่มี plan ที่อยากจะทำการตลาดนะคะ ขยายสาขา หรือว่าเพิ่มยอดขายด้วยนะคะ ไม่อยากให้คิดว่าโอเคเหมาะกับสำหรับองค์กรใหญ่ๆเท่านั้นเนาะ เพราะว่าจากที่ได้พบกับลูกค้ามานะคะ ลูกค้าเล็กๆอย่าง เอส เอ็ม บี เนี่ยก็เริ่มที่จะเข้ามาสนใจเรื่อง Data เยอะมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าให้ตาลยกตัวอย่างนะคะ ก็อย่างเช่นธุรกิจที่สนใจนะคะทำ Marketing หรือว่าเป็น Data Driven Marketing นะคะ มองลูกค้าแบบ สามร้อยหกสิบ องศาอย่างที่น้องแพรวได้บอกไปก่อนหน้านี้นะคะ ก็ไม่เป็นเพียงการมองว่าเพราะอะไรเขาถึงซื้อสินค้าของเรานะคะ อาจจะบอกว่ารอบตัวของกลุ่มลูกค้าเหล่านี้เนี่ยมีปัจจัยอะไรบ้างที่นำมาสู่การต้องการซื้อสินค้าของเราด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็เหตุผลนี้ค่ะที่ทำให้ทางทีม Analytics เนี่ยก็ยังคงพัฒนา Data นะคะให้แม่นยำอยู่เสมอ เอ่อ Data เหล่านี้นะคะ เอ่อ ไปเสริมทำให้ธุรกิจหลายที่เข้าถึงพฤติกรรมของลูกค้าได้ ต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าพฤติกรรมของลูกค้าทุกวันนี้เนี่ยเปลี่ยนไปทุกวันและเร็วมากๆเลยนะคะ การเสพข้อมูลข่าวสารนะคะของลูกค้าก็เปลี่ยนไปนะคะ เช่นเมื่อก่อนเนี่ย สาม ปีที่แล้วนะคะ อาจจะเห็นได้ว่าลูกค้าของเราเนี่ยนะคะ อาจจะไม่ได้มีการเอ่อสนใจการดูแลสุขภาพ แต่พอเมื่อมีโควิดเข้ามาแล้วเนี่ย การดูแลสุขภาพก็มีเทรนด์ที่สูงขึ้นนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อมูลหนึ่งที่น่าสนใจและข้อมูลที่มีประโยชน์แก่ผู้ประกอบการนะคะ เห็นโอกาสในการขยายหรือว่าจำหน่ายสินค้าเพื่อสุขภาพมากขึ้นก็ ก็เป็นต้นค่ะ ใช่
ค่ะ ในมุมของคุณแพรวล่ะคะ
เอ่อ การดูพฤติกรรมผู้บริโภคก็คืออย่างที่พี่ตาลบอกค่ะ ไม่เฉพาะลูกค้าระดับองค์กรใหญ่ๆเท่านั้น ลูกค้า เอส เอ็ม บี ก็สามารถใช้ Data ของเราได้ค่ะ ซึ่งทางทีมเราเองอะค่ะ เราก็ไม่ได้วิเคราะห์แค่พฤติกรรมเท่านั้นนะคะ แต่ว่าเราวิเคราะห์ถึงว่าสิ่งที่เขาคิดคืออะไร และสิ่งที่เขากำลังจะทำคืออะไรด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เอ่อ อีกมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะคะ ก็คือเราสามารถวิเคราะห์ในเชิงของเครดิตได้เช่นเดียวกันค่ะ ว่าคนกลุ่มไหนบ้างที่มีเครดิตที่ดี ซึ่งตรงเนี้ยก็จะเป็นประโยชน์กับกลุ่มธุรกิจของธนาคารหรือการเงินนั่นเองค่ะ หากจะให้เข้าใจได้โดยง่ายก็คือทำให้ทุกคนเนี่ยเห็นภาพของประโยชน์ในการวิเคราะห์ข้อมูลของลูกค้าหรือพฤติกรรมลูกค้าคือเราจะไม่เพียงแต่วิเคราะห์พฤติกรรมปัจจุบันหรืออดีตของลูกค้าเท่านั้นนะคะ เราสามารถคาดการณ์ได้ค่ะว่าในอนาคตเขาจะมีพฤติกรรมแบบไหน นี่คือพลังของ Big Data และการทำ Customer สามร้อยหกสิบ Segmentation ค่ะ
ค่ะ ฟังทั้งคุณตาลและคุณแพรวแล้วนะคะ ทำให้เรารู้สึกว่านี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่เราจะต้องดูพฤติกรรมของลูกค้าเราให้ดีที่สุด เพื่อที่ให้เราสามารถนำข้อมูลเหล่านี้มาพัฒนาธุรกิจของเราได้ และสามารถเรียนรู้ได้นะคะว่าลูกค้าคิดอย่างไร และจะทำอย่างไรในอนาคตผ่านการทำ Customer สามร้อยหกสิบ Segmentation นะคะ ทีนี้อยากให้คุณแพรวนะคะ พอจะยกตัวอย่าง use case ได้ไหมคะว่าที่บอกว่า Big Data เนี่ยสามารถเดาได้ว่าลูกค้าจะมีพฤติกรรมอย่างไร หรือจะทำอะไรสามารถวิเคราะห์ได้อย่างไรคะ
ก็วันนี้แพรอาจจะขอยก use case จากต่างประเทศนะคะ เหตุผลที่ยก use case นี้มาเพราะว่าเป็น use case ที่ทำให้ทุกคนเนี่ยตื่นรู้กับเรื่องของ Big Data ค่ะ แล้วก็เป็น use case จาก เอ่อ ฝั่งอเมริกานะคะ เป็น use case ที่ดังระดับโลกเลย ตรงเนี้ยหลาย ๆ ท่านอาจจะเคยฟังอยู่แล้ว ได้ยินมาบ้างนะคะ เรื่องราวแบบนี้ เพราะว่าสิ่งเนี้ยมันทำให้ทุกๆคนหันมาสนใจด้าน Data มากขึ้นค่ะ ทุกคนอาจจะลองไปหาบทความนี้ก็ได้ค่ะ ชื่อบทความนะคะว่า How Target Figure Out a Teen Girl Was Pregnant Before Her Father Did นะคะ จาก Forbes Online นะคะ ก็คือ forbes dot com คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดจากคุณพ่อของเด็กสาวมัธยมปลายคนหนึ่งค่ะ เข้ามาโวยวายที่ห้าง Target เพราะว่าลูกสาวเนี่ยได้รับคูปองเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์เด็ก ไม่ว่าจะเป็นชุดคลุมท้องหรือผลิตภัณฑ์เด็กอ่อน
อืม
ซึ่งเด็กมัธยมปลายเนี่ยค่ะ ไม่ควรที่จะได้รับจดหมายฉบับนี้เลยถูกต้องไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ค้นพบว่าลูกสาวเขาเนี่ยท้องจริงๆค่ะ
อืม
ซึ่ง statistician นะคะ นักสถิติของ Target เองก็ออกมาให้สัมภาษณ์ว่า เอ่อ ด้วย Big Data ของ ของทางทีมเขาอะค่ะ มีความสามารถในการวิเคราะห์พฤติกรรม รวมถึงคาดเดาได้ว่าคนไหนเนี่ยกำลังตั้งท้องจากพฤติกรรมของการซื้อสินค้า เช่น มีการซื้อ เอ่อ โลชั่นบำรุงผิวหรือครีมอาบน้ำที่ไม่มีกลิ่นน้ำหอม ซึ่งปกติแล้วอาจจะซื้อแบบมีกลิ่นมาโดยตลอดเนี่ยค่ะ ที่ ที่มีการซื้อสินค้าจากทางห้างเขาเนี่ย หรือว่า เอ่อ มีการเปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคสินค้าเช่นเดียวกัน ก็คือมีการซื้ออาหารเสริมมากขึ้น อย่างเช่น การเสริมแคลเซียมเข้าไป แมกนีเซียม หรือว่าซิงค์เนี่ยค่ะ เป็นต้น ซึ่ง เอ่อ วิตามินเหล่านี้เป็นวิตามินที่สำคัญสำหรับผู้หญิงที่กำลังตั้งท้องอยู่นะคะ
อือฮึ
คือข้อมูลเนี่ยมีเยอะมาก เพราะว่าเขาวิเคราะห์จากพฤติกรรมการซื้อทั้งหมดเลยค่ะ หากพฤติกรรมการซื้อเนี่ยมีเปลี่ยนไปอยู่ดีๆก็เปลี่ยนไปเลยเนี่ย ก็สามารถคาดเดาได้ค่ะว่าตอนนี้เขากำลังอยู่ในสถานการณ์แบบไหนอยู่ค่ะ
อือฮึ
ซึ่งเคสเนี่ยก็สามารถบอกได้นะคะว่าลูกสาวคุณเนี่ยกำลังตั้งท้องก่อนที่คุณพ่อเขาเนี่ยจะรู้ซะอีกค่ะว่าลูกสาวเขาตั้งท้องอยู่
อืม ค่ะก็เรียกได้ว่าเป็น use case หรือว่าเป็นตัวอย่างที่มองเห็นภาพมากขึ้นนะคะว่า Data คาดเดาพฤติกรรมได้อย่างไร Data นี่ถือว่าสุดยอดมากๆเลยนะคะทีนี้มาถึงคำถามสุดท้ายค่ะนุ่นอยากรู้ว่าแล้วที่สุดแล้วเนี่ย benefit ที่ทางธุรกิจหรือองค์กรนั้นๆจะได้รับจากการที่เรารู้จักลูกค้าแบบสามร้อยหกสิบองศาจะเข้ามาช่วยเพิ่ม value ทางธุรกิจได้ยังไงอยากให้คุณตาลช่วยแชร์ตรงนี้ให้เราฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็จากที่คุณแพรวได้เล่าไปนะคะ ก็เป็น use case ที่ดีเลยนะคะ แล้วก็อยากจะฝากไว้ค่ะว่า benefit หลักๆเลยนะคะ ที่ธุรกิจส่วนมากเนี่ยสามารถเรียนรู้และเข้าใจถึงลูกค้าได้นะคะ แล้วก็รวมไปถึงคู่แข่งของลูกค้าในเชิงลึกด้วยนะคะ กับ Data เหล่านี้ค่ะ ทำให้เราสามารถวิเคราะห์นะคะ คาดการณ์สถานการณ์ล่วงหน้าได้ ไม่ว่าจะเป็น plan ผลิตภัณฑ์ เอ่อ สินค้าใหม่นะคะ ให้ได้ตรงตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้านะคะ หรือว่าเอ่ออาจจะที่สำคัญเลยเนี่ย คือส่งผลให้ลูกค้าได้รับบริการที่ดีนะคะ แล้ว Product ที่ตอบโจทย์ความต้องการค่ะ นี่ก็คือเหตุผลว่าทำไมบางธุรกิจเนี่ยถึงนำเทรนด์ได้นะคะ แล้วก็ก้าวนำกว่าคู่แข่งเสมอเลยค่ะ
อือ อย่างที่คุณตาลคุณแพรวบอกเนาะว่าจริงๆแล้วธุรกิจเนี่ยเอา Data มาใช้ประโยชน์ในการวางแผนธุรกิจได้ก็จริงแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่าลูกค้าของผลิตภัณฑ์ของธุรกิจนั้นๆเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์โดยตรงด้วยเพราะว่าเราก็จะสามารถ plan ให้ได้มากขึ้นว่าคุณต้องการสินค้าแบบไหนตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ตอบโจทย์ความต้องการของคุณอย่างไรถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องเลยค่ะ
ค่ะวันนี้ก็เรียกได้ว่าได้อีกหนึ่งความรู้นะคะอีกหนึ่งศาสตร์ของ Data ก็คือเข้าใจลูกค้ารวมถึงการเจาะกลุ่มเป้าหมายให้ถูกต้องทุกแง่มุมแบบสามร้อยหกสิบองศาแล้วก็การใช้ Big Data เข้ามาเพื่อให้สามารถวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้าได้แม่นยำขึ้นรวมถึงวันนี้ก็ได้รับฟัง use case ที่น่าสนใจมากๆเช่นเดียวกันนะคะวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทั้งสองท่านเลยนะคะท่านแรกคุณตาลคารดีวรรณพนม Analytics Sale Lead และท่านหนึ่งนะคะคุณแพรวแพรวพันธ์สิริยุทธ์ Analytics Solutions Manager TrueAnalytics จาก True Digital Group มากๆนะคะที่มาแชร์อีกหนึ่งศาสตร์ของ Data ใน Data ศาสตร์วันนี้นะคะขอบคุณทั้งคุณตาลและคุณแพรวมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง Data ศาสตร์ Podcast Podcast Series ใหม่ล่าสุดจาก True Digital ที่จะพาคุณผู้ฟังไปเจาะลึกทุกศาสตร์ของ Data โดยทีม TrueAnalytics จาก True Digital Group ค่ะในครั้งหน้านะคะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับศาสตร์ของ Data ใน Data ศาสตร์เรื่องอะไรนั้นนะคะคุณผู้ฟังสามารถติดตามเราได้ที่ Data ศาสตร์ได้บน YouTube และ Blockdit ของ True Digital Group รวมถึงช่องทางใหม่อย่าง Spotify เพียงค้นหาคำว่า Data ศาสตร์สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม Data ศาสตร์ Podcast โดย TrueAnalytics จาก True Digital Group และพบกันใหม่ในครั้งหน้า Data ศาสตร์